ครับผมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กะบะผสมปูนผสมปุ๋ยตัวนี้มาเป็น แต่ก่อนเป็นหม่องเลี้ยงกบเลยพี่น้องเนาะ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นหม่องเลี้ยงปลากระดี่เลยครับพี่น้อง พอดีเข้ามาเบิ่ง YouTube นะครับ ช่องหนึ่งเนาะ ช่องหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงปลากระดี่ เลี้ยงปลากระดี่ เอ้า ปลากระดี่ แล้วปลากระดี่เพิ่นก็เอาสายพันธุ์มาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ครับ เป็นไอเดียในการทำมาหากิน เมื่อกี้เขาบอกกันพี่น้อง เป็นไอเดียในการทำมาหากิน ผมก็เลยจัดการครับ เอากบ เอาเปลี่ยนกบไปใส่กะละมังเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาเฮ็ดเป็นเลี้ยงปลากระดี่ครับ ตอนนี้ได้มาสามโตเลยนะครับพี่น้อง ปลากระดี่นี่เอามาจากธรรมชาติเขา แล้วเขาขยายพันธุ์เองนะครับ คือเขาเลี้ยงเขาปล่อยแบบจั่งซี้เลย ผมเอาบักหอย นอกนั้นผมก็เอาหอยขมลงนำครับ ปลากระดี่ เอาหอยขมลงนำ แล้วก็เอาจอกเอาแหนครับ เอาสาหร่ายหางกระรอก แล้วเอาผักบุ้งลงให้เขานำครับ จำลองธรรมชาติให้ดีที่สุดครับ เลี้ยงน้ำใสๆก็เป็นตาเบิ่งดีเด้อแหละพี่น้องครับ เนาะ ปรับเปลี่ยนเบิ่ง ปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่เราอยากเฮ็ดนะครับ ลองผิดลองถูกอยู่นี่แหละ ปลากระดี่เด้อพี่น้องเด้อ ปลากระดี่ครับ เฮ็ดปลาร้า ปลาจ่อม ปลาแดกก็แซ่บครับ ปลาร้าปลากระดี่เนี่ยสุดยอดแต่อยู่นั่นแหละครับพี่น้อง นอกนั้นจะเป็นชุบแป้งทอดครับ แล้วก็สิเป็น เอาไส้เอาหัวเขาออกแล้วก็ทอดครับพี่น้อง ทอดกินกับตำบักหุ่ง ทอดกินกับแจ่ว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงครับ เว้าแล้วน้ำลายไหลเด้อนี่ แล้วก็ตอนน้อยๆครับ ตอนน้อยๆจำได้ว่าไปยามตงแหน่ ไปส่อนปลาข่อนแหน่ครับ หาส่อนหานี่แหน่ ได้ปลากระดี่มากับปลาซิวมา คุณแม่จะชุบแป้งทอดให้กินครับ ชุบแป้งทอดนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ปลากระดี่โตพอดีพอดีครับ แซ่บอีหลี หรือจะไปเฮ็ดต้มส้มครับ ต้มส้มใส่ใบส้มเสมอก็แซ่บครับ ปลากระดี่เฮานี่ ยำกรุบๆ ยำทั้งโตเลยก็แซ่บคือกัน ผมเห็นช่องเพิ่นเฮ็ด โอ้ ผมว่าเบิ่งครับ บ่น่าสิเฮ็ดยากนะ ผมก็เลยมีไอเดียขึ้นมาครับ นั่นแหละ ก็เลยจัดเอากบไปไว้ในกะละมัง เอาตัวนี้มาเฮ็ดไปเลี้ยงปลากระดี่เรียบร้อยครับ ก็เอามาจากหม่องเก่าที่ผมไปส่อนกุ้ง ส่อนปลาค่อน้อยมาล่ะครับ ส่อนปลาลูกคอก แล้วก็ได้หอยขมหอยเชอรี่มาล่ะ เวลาเฮาบ่ส่อนนี่ เขาอยู่ซื่อๆเด้ ว่าเขาสิส่อนเขานี่เขาเร็วมากพี่น้อง เขาก็ว่ายน้ำอยู่นั่น โอ้ย เขาเร็วมากครับ โอ้ ตัวสิเอาได้แต่ละตัว เดี๋ยวคืนนี้ผมจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือเปล่า บ่แน่ใจครับ จะเบิ่งว่าฟ้าฝนตกหรือเปล่า เขาเร็วเร็วครับ เร็วมากผมว่าเอ้า มาอยู่อั่นเฮานั่งอยู่ตะริมตลิ่งเฮาสอนกุ้งเขาก็บ่ไปไส เหมือนเฮาสิสอนเขานี่โอ้โหเหมือนเขารู้เลยอะไปอย่างเร็วเลย <laughs> ว่ายน้ำบ่ว่ายน้ำธรรมดากระโดดหนีเลยครับ แต่ผมก็สิสอนมาเรื่อยๆพี่น้องปลากระดี่หลายเติบอยู่ดอกครับ กะบะนี่สิใส่จักประมาณ30-40ตัวแหล้วครับพี่น้อง เพิ่นว่าเขาขยายพันธุ์เองได้แล้วก็ในแหล่งน้ำธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยจะเห็นปานใดนะครับ คืออย่างปลาซิวเนาะปลาซิวนาเฮานี่ปลาซิวบ้านเฮานี่ ก็ถือว่าหายากเด้พี่น้อง ของเก่าๆของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยน้อยๆก็แทบสิหายไปแล้วครับ มีกระทั่งพวกกบนาแท้ๆก็มันก็เริ่มหายไปแน่แล้วเดะ แมงตับตุงแมงตับเต่ามันน่ะแมงแกซ้อนหมดแล้วล่ะครับ หายไปเบิดแล้วล่ะ แทบสิบ่มีกินนะครับโอ้ยสมัยแต่กี้เนาะน้อยๆไต่แมงแกซ้อนครับไต่ตับเต่ามาขัวเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ ไปซ่อนได้กุ้งมาได้ปลาเข็งน้อยมาได้ปลากระดี่น้อยมาครับได้ปลาซิวมาโอ้มาเฮ็ดกินพี่น้อง ปลากระดี่นี่เฮ็ดได้หลายเมนูครับนี่แหละ แต่ผมปิ๊งไอเดียว่าโอ้สมมุติว่าเราเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะเราเฮ็ดเป็นฟาร์มเป็นนี่ได้เนาะ ก็พ่อค้าแม่ขายหรือว่าผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปหมักปลาแหละปลาแดกปลาแดกปลาร้าปลาจ่อมนี่โอ้ได้ดีเลยพี่น้องครับ เอาล่ะพี่น้องปิ๊งไอเดียขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับบ่สบายเด้อพี่น้องครับโอ้เมื่อวานนี่2มื้อ3มื้อแล้วครับพี่น้องอาการบ่ค่อยดีครับ จามนี่จามบ่รู้จะว่าเท่าใด เมื่อคืนกินยาแพ้อากาศไปเม็ดหนึ่งโอ้หลับบ่รู้เรื่องเลย มื้อนี้ก็เริ่มดีขึ้นแน่แล้วครับเลยมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสิมีกุ้งฝอยอยู่เด้อพี่น้องกุ้งฝอยไอ้ เมื่อคืนผมสอนมาแล้วผมใส่นำกันมาครับผมบ่ใส่ผักบุ้งมาเขาน่าสิ ก็ติดไปกับผักบุ้งนี่แหละ ก็ปล่อยกุ้งฝอยไปนำครับ ปลาบ่อน เบิ่งแล้ว ผมเปิดเบิ่งลักษณะที่เปิดตั้งแต่เช้าเด้อพี่น้องเขาบ่กระโดดแสดงว่าเลี้ยงได้แหละครับบ่ต้องมีฝาปิด เนี่ยขึ้นมา แล้วก็นี่บริเวณนี้บริเวณบางๆนี่ก็สิเริ่ม สิได้ซื้อกระถางไอ้ซื้อกะบะผสมปูนมาอีกประมาณ4อันพี่น้องครับ อันหนึ่งก็สิเลี้ยงปลาสลิดเนาะไอ้อันนี้เลี้ยงปลากระดี่ ว่าสิหาปลาซิวมาครับปลาหมอนามาปลาดุกนาครับ แล้วเป็นการอนุรักษ์เขานำเพราะผมว่าถ้าเขาออกแม่แพร่ลูกหลายๆนี่ผมก็สิเอาไปปล่อยแหล่งน้ำนำครับ อย่างเช่นพวกปลาข่อพวกกุ้งหอยฝอย กุ้งฝอยหอยขมเนี่ยครับก็สิเวลาอนาคตได้หลายก็สิเอาไปปล่อยครับ คืนสู่แหล่งธรรมชาติคือกันนะครับ ไปให้เขาขยายพันธุ์ให้โตนำ ในน้ำใสๆก็เป็นตาอยู่เดะล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลาหมอครับปลาหมอต้องมีแนวปิดเด้อจั่งซี้ปลาหมอบ่รอดครับ ผมได้มาเมื่อคืนตัวหนึ่งเนาะแล้วก็นี่ผมมาใส่กับกะมังแล้วช่วงกลางวันนี่ ผมก็ นั่ง พักผ่อน ออกมาเอาปลาหมอเรียบร้อยเลยครับลงท่อไปเรียบร้อยแล้ว นี่ท่อระบายน้ำเนี่ยท่อระบายน้ำนี่ลงไปเรียบร้อยแล้วโอ้ อุตส่าห์ได้มาตัวหนึ่ง บ่ใช่ว่าสิตักเขาได้ง่ายๆนะปลาหมอนี่ <laughs> ขนาดเขานอนอยู่เรือนก็ตักเอาอย่างยากครับพี่น้อง ผมเบิ่งคลิปอีกคลิปหนึ่งเพิ่นเลี้ยงปลาหมอนาครับเลี้ยงปลาหมอนาในกระชังบกมันก็เลี้ยงได้เนาะ เลี้ยงปลาดุกนาในกระชังบกเอ้า คือเป็นตาเลี้ยงง่ายแท้ล่ะ ก็สิเลี้ยงเบิดล่ะพี่น้องครับ ยังปลาดุกนาเนาะปลาดุกนาเป็นปลาดุกที่อร่อยมากครับ อร่อยมาก